มีเลือดออกเลยครับ
ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันก็แค่ทดสอบอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเอง
งั้นให้ผมห้ามเลือดให้นะครับ
ก็มีแต่เธอแหละนะกฤษ ที่ห่วงใยฉันจริงๆ
ผมยิ่งกว่าชีวิตผมอีกครับ
ขอบใจเธอมากนะกฤษ เธอเป็นทุกอย่างของฉันจริงๆ